ในขณะที่การรู้ว่าพระบิดาจะดูแลเราเพียงเพราะเราเป็นคนของพระองค์ผมคิดว่าพระองค์ต้องการมากกว่านั้นจากเรา ไม่ได้ต้องการเพียงแค่ว่าโอ้เราเป็นของพระองค์พระองค์จะดูแลเรา พระองค์ต้องการมากกว่านั้นพระองค์ต้องการมากกว่านั้นเพราะพระองค์เรียกเราว่าลูก และพระองค์ต้องการให้เรารับมรดกอย่างสมบูรณ์ไม่ใช่แค่ค่าจ้าง ไม่ใช่แค่ค่าจ้าง นี่คือหัวใจของพ่อที่ต้องการให้กับลูกคือ ต้องการให้ลูกรับมรดกได้รับมรดกอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่รับแค่ค่าจ้างจากพ่อเท่านั้น ในฐานะลูกเราเข้าถึงทุกสิ่งได้ ในสิ่งที่เป็นของพ่อแต่ คนงานหรือคนรับใช้นั้นเข้าถึงหัวใจของของพ่อและทรัพย์สินของพ่อได้อย่างจำกัด เขาไม่สามารถเข้าไปได้มากกว่า ลูก อย่างแน่นอน การตระหนักถึงสิ่งที่ดีที่พ่อมอบให้กับคนงานเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของเด็กน้อยคนนี้นั้นกลับมาสู่พ่อ มันคือความรู้สึกว่าพ่อนั้นดี พ่อนั้นงดงามมากๆในความรักของพ่อ พ่อนั้นยอดเยี่ยมมากๆสำหรับการดูแลและเอาใจใส่ผู้คน เขาเห็นความดีของพ่อ ที่พ่อเป็น เป็นแม้กระทั่งต่อคนรับใช้ที่อยู่ที่บ้าน ในระบบเศรษฐในระบบเศรษฐศาสตร์ของพระเจ้าหรือระบบเศรษฐกิจของพระเจ้านั้นคนงานก็ได้รับสิ่งของอย่างเพียงพอ แต่พระเจ้าพระบิดาต้องการให้มากกว่านั้นแก่เราพระองค์ไม่ได้มอง ว่าเราเป็นคนงานแต่มองว่าเราเป็นลูก